สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านนะคะจะมาแนะนำกล้อง Nanotech ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น สี่ นิ้ว ไอ พี เอส นะคะ ความชัดที่กล้องหน้า หนึ่งสองเก้าหก พี กล้องหลัง เจ็ดสองศูนย์ พี บันทึกทันทีเมื่อสตาร์ทรถนะคะ แยกเป็นไฟล์วิดีโอกล้องหน้าและกล้องหลังนะคะสำหรับลูกค้าที่ได้สินค้ากับทางร้านนะคะ ให้ใช้อุปกรณ์ภายในกล่องเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูเบื้องต้นนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ได้กล้องไปนะคะ จะตั้งค่านะคะ เมื่อใส่เมมนะคะ ครั้งแรกนะคะ ให้ลูกค้ากด Format ก่อนนะคะ ก่อนการใช้งานนะคะ ในขณะที่กล้องกำลังบันทึกนะคะ สีแดงมันจะกระพริบนะคะ อันนี้คือกล้องกำลังบันทึกนะคะ ให้เรากดออกจากการบันทึกหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากนั้นมากดปุ่มเมนูนะคะ เพื่อทำการตั้งค่านะคะ อันนี้คือเมนูเบื้องต้นนะคะ ความละเอียดนะคะ หนึ่งสองเก้าหก สามารถตั้งค่าได้นะคะ มาดูเมนูเบื้องต้นนะคะ นี่คือเมนูเบื้องต้นสำหรับรุ่นนี้นะคะ สามารถดูไฟล์วิดีโอที่ตัวกล้องได้เลยนะคะ ให้ลูกค้านะคะ มากดปุ่มนะคะ ปุ่มโหมดนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็กดเลื่อนนะคะ เพื่อเลือกดูวิดีโอนะคะ ความชัดที่กล้องหน้า หนึ่งสองเก้าหก พี นะคะ เลื่อนดูนะคะ อันนี้เป็นภาพถ่ายนะคะ สอง เอ็ม นะคะ ส่วนกล้องหลังนะคะ เจ็ดสองศูนย์ พี นะคะ แยกเป็นไฟล์ต่างหากนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ที่จะปรับกล้องหน้าและกล้องหลังนะคะ ตอนนี้มันขึ้นกล้องหน้าและกล้องหลังน้อยอยู่นะคะ ให้กดปุ่มที่สองนะคะ เพื่อปรับนะคะ หน้าหลังหน้าหลังนะคะ หรือครึ่งครึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่จะเปิดไฟนะคะ ให้กดปุ่มดาวนะคะคำว่าดาวนะคะ นับจากข้างล่างนะคะ หนึ่ง สอง นะคะ กดค้างไว้นะคะ ไฟด้านหน้าก็จะเปิดนะคะ อันนี้นะคะ ไฟด้านหน้าเปิดนะคะ กดอีกหนึ่งครั้งนะคะ ดาวกดอีกหนึ่งครั้งนะคะ ไฟมันก็จะปิดนะคะสำหรับลูกค้านะคะ สามารถแชทสอบถามทางร้านก่อนกดสั่งซื้อได้นะคะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ ขอบคุณค่ะ